อืม เอาต่อไปสีอะไรลูก
เจ้า
อืมอยู่ไหนคะสีเขียว อืมเอา อ๋อสีเขียวเป็นอะไรเรียนดูดี
สีก็อยู่ไหน
ๆอืม
สีเขียวอยู่นี่
อ่าเป็นอะไร
มัว
อ่ะใส่ลาก ต่อไปสีอะไรคะ
น้ำเงิน
อืมเป็นรูปอะไรสีน้ำเงินเป็นรูปอะไร
ไอ้ได้ถ่ายรูป
อืมถ่ายรูปเออ อ่ะเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวไม่ถ่าย อ่ะเก่งต่อไป สีอะไรคะ
จะถ่ายรูป
เออเดี๋ยวถ่ายรูปอืม อ่ะต่อไปหน่อย
ฮีโร่
สีอะไรเป็นอะไร
เหลือง
สีเหลืองเป็นรูปอะไรเนี่ย
ดูมือ
ถุงมืออยู่ไหน ถุงมือ
นี่อันนี้อะไร
อืมประเด็นหนูเลื่อนหนูดูก่อนสิแล้วค่อยเลื่อนอ่ะเออต่อไป
นี่ สีส้ม
สีส้มเป็นอะไรคะ
น้องข้าว
อ่ารองเท้าอยู่ไหน
อยู่นี่
เก่งต่อไป
อีโป๊โป๊
เป็นอะไรสี purple เป็นอะไร สีม่วงโบใช่ป่ะ เป็นโบ
โบ
เอ ออ่ะโบอยู่ไหน
คัน
อ่ะลากมาเลย
ผม คัน
อืม
คัน คัน
นั่นเดี๋ยว อ่ะเสร็จแล้วลูกไหนเงยหน้า